สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลง แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง Winai Sutthi แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ วันนี้มาวัดบ้านหนองปรือนะฮะ ตำบลสวายฉีก อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทางวัดก็มีงานกฐินนะครับ กฐินสามัคคีนะฮะ วันที่ 4 ที่ 5 นะฮะ วันนี้ก็จะมีงานสมโภชนะครับ สมโภชก็มีมหรสพสมโภชค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังของดำรงภาพยนตร์นะฮะ วันนี้นะครับดูสภาพนะครับ ฝนตก ฝนตกแรงนะครับผม สองรอบด้วยกัน ทางโน้นก็จะมีสอยดาวนะฮะ
เบาๆ อย่าเดินลุยน้ำ
ก็พาชมบรรยากาศนะครับผม ดินแฉะนะครับ มีแต่น้ำเลย
ไม่ใช่ หนูอย่าเดินลุยน้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อาย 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 มา
ครับ เห็นหน้าเห็นตากันเนาะ
วันนี้ไม่ว่าง ไม่ได้มาตอนกลางวันเลย
เจอมาตั้งแถวเดียวฝนตกแล้ว
นี่
สามรอบแล้ววันนี้
โอ้ สามรอบแล้วนะ โอ้ ตาย
กรรมชีวิต
<laughs> เดี๋ยวดูซะว่า เดี๋ยวเดินไปดูข้างในก่อน
ใช่ไหม
<laughs> ฝนตกสามรอบเลยนะ โอ้ย แฉะครับผม พื้นที่แฉะเลยฮะ แล้วไปทักทายเถ้าแก่แป๊ะก่อนนะครับ แล้วมาทำไมนี่นะ ฮะ ฮะ มาพาฝนมานะ มาทำไม
ผมมาตั้งแต่บ่ายแล้ว
มาแต่บ่ายๆ นะ ฮะ อ๋อ หลบ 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 ในสไลดิ้งอ่ะ โอ้ สไลเดอร์
สไลเดอร์ไปแล้ว
ไปแล้วตัวหนึ่ง
เออ
ไป ไปลำขมิ้นชัยดีกว่า
นี่
ปากริงอ่ะ
พอตเตอร์
อะไรเป็นความมั่นใจ
ร้านค้าร้านขายครับ ดำรงค์คมสันต์ซีนีมา วันนี้มาในจอ 16 เมตรนะครับผม ตู้เบส ตู้เบสนะครับผม เดี๋ยว มองไกลๆ ยังไม่เห็น ข้างละหกใบนะ หนึ่ง สอง หกใบฮะ อ๋อ สวัสดีครับทีมงาน สวัสดีครับ <laughs> เมื่อกี้ลบตัวหน้านี่ โมยุบไปนี่
โอเค ทุ่มมวยเจอ
โอ้ สวัสดีครับพี่ นี่ผู้ดำเนินรายการ โอ้ ผู้ดำเนินงาน <laughs> โอ้ จ้างหนัง จ้างหนังได้น้ำนี่ โอ้ สวัสดีครับ พี่เป๊ะ ครับ นี่ สวัสดีครับ
โอ้ เจ้าที่ เจ้าที่นะ มวยเรายุบเลย
โอ้ อะไรตาหาดเสรา อ้าว โอ้ พอดเฮ้ย เพลงอะ ปาร์ตี้ ลงแล้ว อันนี้เกิดเธอโอยนี่ ฮะ เกิดนี้ถวายแด่พระสงฆ์เลย <laughs> ถวายพระสงฆ์จงรับบอกแต่บอก ลองเสียงพอดีนะครับผม ครับ ดำรงค์คมสันต์ซีนีมา โอ้ วันนี้จอใหญ่ครับ จอ 16 เมตร ลองแล้ว ลองแล้ว ว่าจะมาตอนกลางวันครับ ก็ติดธุระนะฮะ มาไม่ได้นะฮะ <laughs> นะครับผม ก็ระบบเสียงประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวจะลงจอใหญ่นะครับ เดี๋ยวลงจอใหญ่ ตู้เบสข้างละหกใบนะครับ เสียงกลางอยู่ข้างบนนะฮะ ก็มามืด มืดแล้วครับ มีอะไรนะครับผม ก็ถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้ชมได้ดูกันนะ ระบบ power ครับ ระบบ power ไปดูก็ระบบ power ลืมดู power เมื่อกี้ฮะ อ๋อ ประดิษฐ์เจริญ คือเก่าเนาะ แต่ 2,400 รอยัล สี่แท่นนะครับ เหมือนเดิมแล้ว S 1,200 อ๋อ เสียงยังไม่ออกนะครับผม เพิ่งเปิดนะครับ เปิดเมื่อกี้อะ มาถึง ก็ลองเสียงลองซาวด์พอดีเลยนะ ตู้เบสข้างละหกใบนะครับ เสียงกลางอยู่ข้างบนนะครับ สามใบด้วยกันนะครับ แล้วก็นะครับ ฮอนนะฮะ ข้างละสองใบ สองปากครับ แล้วก็เสียงแหลมฮะ สองกล่องอยู่ข้างบน ข้างละสองกล่อง ดังดีนะครับสำหรับดำรงภาพยนตร์ เดี๋ยวจะให้ชมคลิปลองเสียงอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ